สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีตัวอย่างใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานที่เราจะเอาไปใช้จริงในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เป็นต้นแบบบอร์ด Arduino ที่ใช้ Microcontroller AVR ต่อผ่านบัสที่เรียกว่า RS สี่แปดห้า อันนี้ครับ แล้วเราก็เดินไฟ power ผ่านทางบัส สี่แปดห้า เลย ในนี้เราต่อกันอยู่ทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็ทดลองเอา ไอ โอ มาต่อ control ตัว แอล อี ดี นะครับ ทีนี้ฝั่งบนคอมพิวเตอร์เราเนี่ย จะให้เป็น host Modbus เนี่ยจำเป็นจะต้องมีฝั่งของ master แล้วก็ slave slave เรามีทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมครับ master ก็มีตัวเดียว โปรแกรมที่เราเขียนเราเขียนด้วยตัว Qt ครับ ซึ่งข้อดีของการเขียนด้วย Qt เนี่ย คุณก็สามารถนำไปรันบน Linux บน Windows หรือว่าบน Mac ได้ คุณสามารถมอนิเตอร์ระบบได้ด้วยโปรแกรมเดียวกันที่คุณเขียน โอเค เดี๋ยวผมจะลอง sample ให้ดูนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวลองกดไปที่ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ พอกดไปที่ แอล อี ดี หนึ่ง ของ Qt นะครับ ตัวโปรแกรม Qt เขาจะมี library Modbus เหมือนกัน แล้วก็ request request มาที่ request มาที่ address ของตัวที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวลองกดตัวที่สองดูครับอ่าลองกดตัวที่สองนะครับ ที่เห็นสักพักหนึ่งไฟมันดับไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเพราะว่าโปรแกรมมันจะเช็คว่าถ้าไม่มีการอัปเดตสักพักหนึ่งจาก host มันก็จะดับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนให้มัน on ค้างก็ได้ โอเค ตัวที่สามครับ ครับผมก็จะเห็นว่าการประยุกต์ใช้งาน Modbus เนี่ยในงาน สี่แปดห้า เนี่ยข้อดีคืออย่างแรกคือคุณสามารถเดินสายได้ไกลแน่นอนนะแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริง โอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ตัวอย่างใหม่ๆในวิดีโอหน้ากับ Deaware ครับผม สวัสดีครับ